ใช่
เป็นไงเป็น
ค่ะ
นี่ขับมอเตอร์ไซค์มาจากไหน
อ๋ออันนี้เช่าที่เกาะเลย
เออ
มาที่เกาะ
เอาที่
ใช่
เป็น
เกาะ
นี่
ไงบ้าง
ฮะ
ขับมาจากไหน
จริงๆเมื่อคืนพักอยู่แถวสลักเพชร
ก็
โอ
อุ้ยพักนู่นเลยเหรอ
ใช่ครับ
้
ใช่
เป็นไงเงียบกึ๊บ
เงียบเงียบเงียบ
ใช่ครับคนละ feel เลยกัน
คนละ feel ใช
ใช่
่
และนี่ดูพี่ชานี่มาตั้งแต่กรุงเทพหรือว่ายังไงหรือว่าเพิ่งมาเห็นที่นี่
เขาดู
ใช่ครับ ผมดูมาจากกรุงเทพเลยใช่
ก็เลยอ๋อจะมาหาใช่ไหมตั้งใจมาหาขอบคุณนะคะ
ครับ
ช่วงนี้คนไทยเยอะค่ะ FC จะมาที่บ้านน่ะหัวกระไดไม่แห้งเลยเนี่ย
FC หัวอะไรไม่แห้ง
ก็เนี่ยอยู่แบบบ้านๆเนี่ยเรา
น่าจะ
ไม่มีลูกค้าไม่มีฝรั่งเราก็อยู่
<laughs> จำที่ได้ใช่ไหมตรงนี้ที่ตีแฮนแพน
นี่เลยไม่ไปไหน
<laughs> ขอบคุณนะคะ
แต่ยังไม่ได้เข้ากรุงเทพใช่ไหมคะใช่ไหมอยู่นี่เลยไม่เข้าเลย
ขิงไม่ค่อยชอบขับกรุงเทพไง
อ๋อเข้ากรุงเทพ
พี่ไม่ค่อยเข้า
พยายามเลี่ยงอันที่ไปครั้งสุดท้ายก็เพราะว่าพ่อเขาตายก็ไปงานศพ
อื ม
ไม่ค่อยขับไป
นี่น้องอะไรนะคะ
แตงโม
น้อง
แตงโม
ได้ครับ
น้องไนท์นะคะแตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมหวานเจี๊ยบ
<laughs> แตงโมลูกโตๆหวานๆน่ารับประทานถูกอกถูกใจ
กินดื่มน้ำอะไรป่ะ
อ๋อไม่เป็นไรขอบคุณมากค่ะ เป็น
<laughs> ดีใจค่ะดีใจค่ะช่วงนี้ FC มาหาถึงบ้านเลยนะพี่ชานะหวานเจี๊ยบไหม
เรียนใช่ไหมคะ หวาน
หวานเจี๊ยบทุกคนเนี่ยของผมว่า
<laughs> หวานเจี๊ยบไหมคะ
หวานเจี๊ยบค่ะ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบไหม
เจี๊ยบครับ
เจี๊ยบครับเจี๊ยบครับโอเค
จริงๆแล้วหวานเจี๊ยบมาจากกิ่งนี่แหละ
อ๋อมัน
เพราะว่าเขาชอบหยอกผม วันนั้นก็เลยทำไอ้
อ๋อ
นมหวานพอดี
แล้ว
แล้วก็เลยหยอกในช่วงนั้นเขาไอ้นะเปิดกัญชาเสรีพอดี
อ๋อ
ก็เลยหยอกมาเลยถูกใจใจหวานไม่หวานเจี๊ยบก็นั่นแหละดังมาแต่ตรงนั้นมาเลย
วันนี้มีดนตรีไหมอะหรือว่า
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
แต่เมื่อก่อนก่อนโควิดอ่ะ คือเพื่อนมาอยู่เป็นเดือนเลยเนี่ยเขาก็เล่นทั้งเดือนเลย